ไปสงบเพียง
พญายาวมาแม่
มาแม่เพชร
คิดถึงย่าไหม
ขอให้
เจ้าก็อยากเสา
คะ
แต่ปีใหม่
โซติมาแม่
ปีใหม่ให้มีเงินค้ำลุ่นเข้ามาอันไปตั้งไหนก็
เออคิดถึงย่าไหมคะ
ให้ไปตั้งไหนก็ให้มาแวะบ้านพ่อบ้านแม่ไปขึ้นมาให้ทุกผู้ทุกคนอย่าไปไกลไปไกลไปเลยก็ให้ขึ้นมาบ้านพ่อบ้านแม่บ้านปู่ปัญญาเบิดทุกคนทุกคนเด้อไปใกล้ไปทำมาค้าขาย
เออฮอดแท้ก็และล่ะ หยัง ฮอดแท้แล้ว
หรือจะไปต่างบ้านต่างเมืองก็ช่วย มันคำก็จะว่ามันคำมันมืดจะว่ามันไข่มันมืดมันเที่ยงไปตลอดทางตลอดทิศไปทั้งทิศใต้ให้มีคนช่วยเหลือไปทั้งทิศเหนือให้มีคนช่วยเบิ่งอย่าไปให้
เอาประกอบใส่แล้วมันใกล้ๆเจ้าหน่อยมันจังเซา มันยากหลาย
คนอื่นด่าอย่าให้คนอื่นมาว่าจังว่าปอบว่าผีให้ว่าจะคนดีๆต่อสังคมเด้อ เกียรติบุตร เบิดทุกผู้ทุกคนนั่นให้ร่ำให้รวยเบิดทุกคนเมื่อทุกอย่างทุกภัยทุกอันตรายทั้งหลายจะมาไกลมาไกลให้มีสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรจะให้มาไกลอยากไม่ที่จะของดีมาอยู่มาเพิงให้คนมาเบิงเจ้าอยู่มีหีมีแห้ง เอโกเกียรติบุตรตัวยังมีใต้ผู้หนึ่งชื่อว่าสุเกียรติบุตรตามิกิตมาตุโกชื่อว่านายพาเนี่ยเสือเตี้ยมาจากเจ้าเกียรติราชอันข้าพญาข้าพิวาจะให้ไปรักษาปฏิปาหิเมพานชื่อว่าไล่ลูหาโลซ่านมันจังปาจกเขาในป่าหาลาเนี่ยโพสันสนมันเลี้ยง มันจึงไปหาอลังกาไม่ขามป้อมที่นาศูนย์กลาง เอโกตัวนโปตากังยังมันนกแกบเต่าตัวหนึ่งข้าพ้องเขาถึงมาจับอยู่ตาขาป้อมโมเลี้ยงนั่นพากันจับตอดกินปัญญาพ้องเขาเฮียเดียดาดาตาก็มาอยู่เป็นโจร เอโกตัวนโปตากังยังมีนกแกบเต่าตัวหนึ่ง
ไปทั้งซ้ายทั้งขวาน้ำเออ
ข้าพ้องเขาบินมาจับอยู่ตาขาป้อมโมเลี้ยงนั่นจับตอดกินปัญญาพ้องเขาเฮียเดียดาดาตาก็มาอยู่เป็นโจรถึงเดือนหาฟ้าหัวฝนก็ตกมาที่ธาตุที่ธาตุที่ธาตุน้ำก็สาดเขาเป็นโจร อันมุจักตัวหน้านกทั้งหลายจงพากันมาจับตอดญาติเป็น บางคนก็พิษเป็นตอดบางคนก็ตอดตัวหนีหนีบางคนกินอิ่มแล้วก็มีเกียบตกลงบางคนนั้นตับตาอยู่ที่ค่อยที่ค่อยหน่อยบ่นั่นลุกขึ้นในกะดีกินเหง พระจึงคิดเจนาเห็นอย่างจัดแจ้งเห็นแต่เขาและแจบกินอยู่กินตูนพระในหนโตลงมาปิดเราก็นั่งใบตองมาหยิบเป็นระยับระยับระยับระแยบพระเย็บแจกแล้วก็ยังมาตักใส่ปากปัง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 น้ำฝนตกห้ามก็ต้องมาคมจับต้อยกินหน่อยก็คมหน่อยกินหลายก็คมหลายแต่นอพระจึงพิจารณาเจ้าไปทูลข้าพญาราชาพระบาทท่านจะข้าไปที่สถานจะข้าไปที่รับประทานน้ำอันนี้ชื่อว่าน้ำสุราไม่ไล่ท้าวพญาบ้านไก่ก็พักจับเสกบอกต่อผู้ขัง ฝูงพี่น้องเขาปั่นสุแองมาแบ่งกันเสถังมาปั่นกันเสเขา น้ำอันนี้ก็จะไฟเขาได้ปลาอย่างข้าให้ผีเสียมันกินซ้ำมือนี้วันนี้ก็จะไฟเขาได้ปลาผ้าเขาผงไปเป็นไงให้ผีเสียมันกินซ้ำมือนี้มือนี้ น้ำเราคอยกับบ่มากก็จะไฟมันพ่วงปากไปถึงหมู่ฝูงคนให้อายุยืนยาว100 ปี1,000 ปีน้ำอันนี้บ่แม่นน้ำธรรมดาปัญญาแสนบ่เท่าน้องมาตั้งแต่เมี่ยงฟ้าฟ้าเอามาหดให้คนอยู่ใต้ลงใต้อยู่ดีไม่สุขเอามาหดให้คนทุกข์ให้ได้เป็นคนรวยเอามาเจ็บแต่คนป่วยไข้นี่อยู่ดีมีแห้งมีกำลังแข็งแรงแข็งกล้าคือจังเท้าหาหนุมานเอามาเจ็บแต่สาวแม่ห้างแม่หมายได้มีครูมานอนดอมเจ็บแต่ครูแต่งงานเห็นสันดอมเขามีลูกเต้าตัวนี้เป็นคนดีเป็นเศรษฐีมั่งมีบ่ให้ คิดแต่คนยังให้ก็เลยเป็นคนรวยคิดแต่กล้วยก็ได้เป็นกล้วยเขาแก้วคิดแต่ห่านก้าฟุกไปแล้วล้วนแต่มีเงินค้ำคิดแต่ผู้นำก็เป็นหลักไส้ของประเทศคิดแต่อาณาเขตก็ได้เป็นนครหลวงคิดแต่ปวงประสาทนักเรียนก็เรื่องดีมาใส่หน่อยคิดแต่ข่อยขี้ขาก็ได้เป็นคนได้คิดข้าราชการก็ได้เป็นใหญ่เป็นโตคิดแต่องค์ประตูสมณเณรตัวน้อย อมโออาอมมาอมมังอมสวาหายะโหลูทั้งโต
สาธุ เอาใส่หลายๆแน่น่ะเปียกๆเลยนั่นหัวละล้านนึงหันเจ้าน่ะ เอาใส่หลายๆให้แน่ เออ เออ
ใส่เหมือนกัน เอาใส่หลายๆจะเพี้ยนข้อหัวข้อหัว
ไปปีเก่าปีนั้นก็หายไป
ข้อหัวความ
เห็นมีแต่ปีใหม่มากปีของที่ดีมากลำลำรวย
หัว
ออมปลาไหลอย่าเข้มยังไงหลานมา
ใส่ให้มุยน้ำแนงไปทันได้ได้น้ำมูอยู่
ยังว่าอย่าเข้มยังไง แซ่บอยู่แซ่บอยู่ แซ่บแซ่บ พอกุ๊กมึงนั่งจังหน่อยอาโจ
ไปม่อนๆแดงๆบ่มีบ่
ยหลายอยู่ดีไม่แห้งไม่จับอะไรกลับไปค้าขายไปหันลำ